ตาตื่นมาคุยตาตา
กลับมาจากฝรั่งเศส
เออ
เรียบร้อยแล้วนะฮะมดดำเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ไปเยี่ยมเพื่อนมาไปมีโอกาสไปเจอเพื่อน
เออ กี่วันแล้วเนี่ย
กระเทยไทยตอนนี้แบบว่าก้าวไกลไปถึง ยุโรปแล้ว
ก็เธอโอ้ไปนู่นเลยเหรอฮะ
อ่า อ่า
เพื่อนกระเทยฉันคนหนึ่ง
ครับ
เมื่อก่อนก็เรียนจบเออจาก
ที่
ธรรมศาสตร์คนหนึ่งจบจบจากจุฬาคนหนึ่งคนหนึ่งไปทำอาชีพอะไรคุณรู้ไหมฮะ
อ่า
ไปวางท่อน้ำมันทั้งหมดบริษัทเปิดบริษัทวางท่อน้ำมันทั้งหมดของที่ของที่เออยุโรปทั้งหมดเลย
โอ้ อ่าอันนี้คุณตีซีมากขึ้นกว่าเดิมแล้วใช่ไหมอ๋อ
เออเมื่อก่อนเป็นกระเทยกะโหลกกะลาเขาทำเป็นไม่รู้จักเดี๋ยว
อ่า อ่า
อ๋อ
นี้นาง rich rich rich
เดี๋ยวนี้ ลิสแล้วยังไงต่อ
อีกหนึ่งคน
เออ
เออ
นะนั่นเห็นไหมแต่ลักษณะหน้านางอาจจะเหมือนโจรอะไรอย่างเงี้ย
คนไหนคนกลางคนขวา
คนใส่กางเกงขาสั้น
ขวาสุดขวาสุด
อ๋อ
ขาสั้น
ชื่อคุณอะไร
คือชื่อคุณโกไปทำบริษัทวางท่อน้ำมันซึ่งบริษัทวางท่อน้ำมันทั่วยุโรปก็ต้องให้เขาเนี่ยเป็นวิศวกรออกแบบท่อน้ำมันคน
โอ้โห
โอ้โหคุณโกสุดยอดเลย
เดียว ของที่นั่น
เขาทำยังไงถึงไปทำถึงทำอย่างนั้นได้
เรียนเรียนที่นี่
เออ
คือเรียนจบจากเมืองไทยเรียนจบปริญญาตรีเป็นคนโคราช
อ่า
เออ
เมื่อก่อนตอนอยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพก็เป็นกระเทยกะโหลกกะลาเนี่ยแหละ
ใช่
ก็เป็นคนโคราชเสร็จแล้วปุ๊บด้วยความที่ genius มากๆก็ไปสมัครบริษัทฝรั่งจนทุกวันนี้เปิดบริษัทวางท่อน้ำมันของตัวเองแล้ว
อย่างนี้ต้องมีสัมปทานไหม
มี
โอ
คือบริษัทของยุโรปต้องมาจ้างเขาอีกทีหนึ่ง
้
อืม
เออ
อีกหนึ่งคนไม่มีรูปเนี่ยอีกหนึ่งคนเนี่ย เป็น interior
ครับ
ที่แต่งบ้านให้เจ้าของ เอช แอนด์ เอ็ม เจ้าของเออ
โอ้โห
เอ็มเอ็น จี
เออ
คือจะแต่งบ้านให้กับเออระดับ high-end อย่างเดียว
อันนี้คือคนไทย
คนไทย
ชื่อว่า
ชื่ออีกคนหนึ่งชื่อโอม
ครับ
โอม
ไม่มีรูปในนี้อีกคนหนึ่งเนี่ยฮะเขาบอกว่ามดดำแกรู้ไหมฉันออกแบบราวผ้าม่านราวเดียวนะ
โอ้โห ใครครับ
อืม
อ่า
คุณคิดว่าเท่าไหร่
พม่านลาวหนึ่งก็น่าจะประมาณอ่ะอย่างมากก็สักสองหมื่นอ่ะ
หนึ่งล้านยูโร
ฮะ
ผ้าม่านราวเดียว
ห้าสิบล้านเหรียญ
ผ้าอะไรอ่ะมัน
ห้าสิบล้านบาท
อุ้ย
ผ้าม่านราวเดียว
โอ้
เฮ้ย
อันนี้คือคุณโอมเหรอ
ผ้าม่านราวเดียวคุณโอมอยู่ที่นู่นเดี๋ยวจะกระเทยจะกลับมาวันเกิดฉัน
โอ้
ผมว่าแล้วทำไมเจ๊ขากลับมีของแบรนด์เนมมาเต็มเลย
กันหมดเลย เออ เต็มเลยคือเพื่อนฉันทุกอย่างก็ไปกับอีกคนนึงเปิดร้านอาหารไทยอยู่ที่ซึ่งไปร้าน
อ๋อคือไม่ใช่ของเจ๊ของเพื่อนนะขอมาถ่าย
ของเพื่อนเพื่อนซื้อกันฉันก็แอป
ที่ที่พูดมานี่คือเพื่อนหมดเลยแต่ดูนางแบบ
เพื่อน อีก นี่
ที่ฝรั่งเศสหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมนี่
เล่ เด้ โอ้
นี่
ไม่ว่าจะเป็นร้าน
บอกชู้บอกชู้
แบรนด์เนมร้านไหนก็ตามที่ปารีสเนี่ยมดดำกวาดเรียบ
โอ้โห
กวาดเรียบถึงขั้นที่ว่าสรรพากรที่ไทยไม่ใช่สรรพากรโทษที
ครับ
ศุลกากรโอ้
อ่าโทรมาเลย
นั่งรออยู่ที่สุวรรณภูมิ แทบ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 รออยู่เลย
มีแต่ถุงมีแต่ถุง
อ่า
มีแต่ถุง
ยืมคนอื่นมาถ่ายยืมของคนอื่นมาถ่าย
คนนู้นฝากคนนี้ฝากอ่ะยืมยืมถุงก็มาใส่
โถ
คือด้วยความที่มันเอายากเหลือเกินไอ้ Hermès ฉันไปอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ไปนั่งเฝ้ากระเป๋าเนี่ยกี่วันรู้ไหม
อูชาแนลนี่เป็นแสนเลยนะใบนี้เนี่ยสีดำ
อ๋อของช่างแต่งหน้าวูดดี้ไง
อุ้ยจริงเหรอ
เออ
โอ้ซื้อเลยเหรอ
ช่างแต่งหน้าวูดดี้เป็นคนฝากฉันซื้อใบละสองเกือบสองแสนเออ
ฮะ ฟินเนี่ยเหรอ
โอ้ตายแล้ว
ซื้อกระเป๋าไปละสองแสน
ถูก
โอ้โห
ไม่มันจำเป็นเพราะว่าเขาคือว่ามันไอ้นี่ด้วยครับผมมันดูดูน่ารัก
อ่ะมันจะเป็นยังไงอ่า
ดูน่ารักแล้วก็เหมาะเหมาะกับเขาครับผม
ดูหน้าละ อ๋อเหรอฮะ
อันนี้แนะนำเลยอันนี้แนะนำคุณฟินเลย
โอ้โหนี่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 คุณต้องไปรอหลายวันเพราะอะไรไปถึงก็เอาได้เลยไม่ใช่เหรอ
ฉัน ไม่ได้ Hermès คุณใครรู้เลยว่าทำไมแบบ Hermès คุณรู้ไหมว่าถ้าสมมติฉันเอา Hermès มาได้เนี่ยกำไรเข้าเมืองไทยนี่ใบละแสนสองแสนนะฉันบอกเอ๊ะทำไมฉันไม่เอามาขายวะ
อุ้ย เออทำไมไม่เอามาล่ะ
เออ
ไม่มี คุณจะต้องไปนั่งรอนานมากไม่ใช่ถึงเวลาปุ๊บคุณจะไปเอาได้เลยนะ
พอไม่ได้
คือคุณจะต้องแบบสามวันเนี่ยแล้วแต่เขาจะให้คุณหรือเปล่าช่วงนี้ถ้าสมมติบางคนไปรอตั้งแต่เปิดร้านยันเย็นก็ยังไม่ได้เลย
นี่ว่างมากเนาะไปนั่งรอ Hermès ที่ที่ปารีสเออ
ไม่ได้ง่ายเออไปนั่งรอ Hermès กะละแมก็ยุฉันใหญ่เลย
แล้วตกลงได้ไหมไม่ได้
ได้มาใบเดียวได้มาใช้เองเนี่ยแหละใบเดียว
เออ
โอ้โหตายแล้ว
ขอบอกฉันก็เลยขอบอกเพื่อนฉันว่าเดี๋ยวเพื่อนฉันเนี่ยกลับมาจากฝรั่งเศสฉันบอกจะจะให้มาออกแบบบ้านให้แก
อืม
จะเอาโปรไฟล์เขามาให้ดูเขาเป็นเจ้าแบบออกแบบตอนนี้ทำให้ร้านของเออเอ็มเจ้าของ
เออ
เอ็ม เอ็น จี
โอ้
เออ
เจ้าของ เอช แอนด์ เอ็ม ต้องให้เขาทำหมดเลย
เออ เอช แอนด์ เอ็ม Group อ่ะ
อืมอืม
เออ
เออเออเออดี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 
ทั้งหมดที่เยอรมันน่ะนี่
จัดไปจัดไป
ออกแบบให้ฟรีหรือเปล่า
แต่ไม่เอาผ้าม่านนะผ้าม่านห้าสิบล้านไม่ไหวนะ
เออ เขาไม่ไหว วันวันหนึ่งเธอเธอจะถ้าสมมติเธอไปฝรั่งเศสเธอต้องไปเจอเขาเขาจะพาเธอไปดูบ้านเศรษฐีที่เขาออกแบบทั้ง
เออ
อืม
วันเลย
อ่ะตอนนี้เราเรารู้จักคนไทยชื่อดังที่
นี่
สุดยอดฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสแล้วคนหนึ่งชื่อ
เออ
บองชูบองชู
โอม
กับคุณโกเนี่ยแหละคุณโกวางท่อ
เออ
โนมุโก
น้ำมัน
เออ
อ่า
อืมนะ
ดีมากมดดำนี่มีเพื่อนดีๆทั้งนั้นเลยนะ
กระเทยไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนี่ไง
นี่
เป็นกระเทยหมดเลย
กระกระเทยล้วนๆเลยนี่ฉัน
โอเคโอเค
happy มาก
จะได้รู้ไว้
ตื่นมาคุย